เอามาแล้วนะครับอ่านักเรียนครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในส่วนของการทำงานของ การเขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์นะครับในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป ห้า นะครับเล่มที่สองเนาะอันนี้เรื่องที่สองแล้วนะครับ เอ่อจากคลิปที่แล้วที่ครูโพสต์ให้นักเรียนเมื่อวานนะครับก็ในส่วนของการทำงานคอมพิวเตอร์เนาะก็จะแบ่งการทำงานเป็นคอมพิวเตอร์เป็นสามส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของหน่วยรับเข้านะครับหน่วยประมวลผลแล้วก็หน่วยแสดงผลนะครับทีนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของการออกแบบและเมื่อนักเรียนรู้วิธีการในส่วนของ การทำงานของคอมพิวเตอร์แล้วนะครับนักเรียนจะต้องมาออกแบบอัลกอริทึมได้นะครับในการออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยนักเรียนจะต้องออกแบบทั้งสามส่วนก็คือหน่วยรับเข้าหน่วยประมวลผลแล้วก็หน่วยแสดงผลด้วย นะครับทีนี้นักเรียนมาดูกันก่อนว่าการออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยมันคืออะไรนะครับคุณครูสรุปเนื้อหามาให้นะครับเขาบอกว่า เอ่อการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับจะสามารถทำงานตามคำสั่งหรืออัลกอริทึมที่กำหนดให้ คอมพิวเตอร์นั้นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้ถูกต้องนั้นนะครับนักเรียนจะต้องออกแบบอัลกอริทึมนั้นให้สมบูรณ์อ่าเขาบอกให้สมบูรณ์นะครับทีนี้คุณครูบอกแล้วอัลกอริทึมให้สมบูรณ์หมายความว่าไงก็ต้องออก ออกแบบให้ครบทั้งองค์ประกอบทั้งสามส่วนก็คือหน่วยรับเข้าหน่วยประมวลผลและก็หน่วย แสดงผลนะครับนี่คือถึงจะถึงจะสมบูรณ์เนาะ นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูในส่วนของการตรวจสอบนะครับการตรวจสอบ อ่ะต่อต่อต่อการตรวจสอบเงื่อนไขให้ครอบคลุมทุกกรณีทีนี้ไอการตรวจสอบเงื่อนไขให้ครอบคลุมทุกกรณีเนี่ยมันย้อนกลับไปสู่ในบทที่หนึ่งก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับแยกปัญหาใหญ่ๆให้เป็นปัญหาย่อยๆนะครับอ่าเสร็จแล้วมันถึงจะครอบคลุมทุกกรณีเนาะเสร็จแล้วก็จึงมาพัฒนาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทีนี้การทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเกิดข้อผิดพลาดหรือว่า ส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นไม่สมบูรณ์หรือผิดพลาดไปจากที่เราวางแผนไว้นะครับนักเรียนก็ต้องสามารถปรับปรุงแก้ไขอัลกอริทึม แล้วไปเขียนโปรแกรมต่อ นะครับอันนี้คือการออกแบบอัลกอริทึมนะครับทีนี้คุณครูขอทบทวนก่อนว่า การออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยสามารถทำได้อยู่สามรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งการเขียนแบบตามลำดับที่เรียนไปเมื่อเทอมที่แล้วเอ้ยเมื่อเล่มที่แล้วนะครับเขียนแบบตามลำดับคือขั้นตอนการทำงานตั้งแต่บนลงล่างนะครับต้องทำขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบการทำงานนะครับ ในส่วนของโครงสร้างที่สองคือ ทำงานโดยเอ่อจากบนลงล่างนะครับแต่ทำงานแบบมีทางเลือกจะมีหันซ้ายหรือหันขวา คือจริงหรือไม่จริงนะครับนี่คือการทำงานแบบมีทางเลือกแบบซ้ายหรือขวานะครับหรือจริงหรือไม่จริงนะครับส่วนรูปแบบที่สามก็คือรูปแบบของการทำงานแบบวนซ้ำนะครับก็คือ การทำงานแบบว่าบวกกันไปเรื่อยๆทำงานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกัน นะครับนี่คือการทำงานแบบ เอ่อการออกแบบอัลกอริทึมนะครับมีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน นะครับอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับคลิปนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของ การทำงานของ เอ่อ การคลิกเมาส์อ่าการคลิกเมาส์นะครับเมื่อนักเรียนทำการคลิกเมาส์หนึ่ง ครั้งนะครับ เอ่อตัวละครหรือแมวหรือว่าสิ่งที่เรียนจะต้องเดินไปหนึ่งร้อยเก้า นี่คือจบ นี่คือขบวนการทำงานว่าเมื่อเรียนคลิกเมาส์เสร็จปุ๊บ นะครับคลิกเมาส์เสร็จปุ๊บอันนี้คุณครูอธิบายตรงนี้นะนะครับ นักเรียนคลิกเมาส์เสร็จปุ๊บนี่คือการอะไรครับ input เนาะ อ่า input ก็คือหน่วยรับเข้านะครับ input ประมวลผลก็คืออะไร การเดินหนึ่งก้าวแล้วก็ input เลยคือ edit process นะครับ แล้วก็ output เลยทีเดียว นะครับคือการเดินหนึ่งก้าวนี่คือ ขบวนการทำงานนะแบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหมครับว่าหน่วยรับเข้าหน่วยประมวลผลและหน่วยแสดงผลนะครับ เริ่มต้นคลิกเมาส์ input ก็คือคลิกเมาส์ process ก็คือการเดินหนึ่งก้าวแล้วก็ output ก็คือการเดินหนึ่งก้าวนี่คือจบการทำงานนะครับอ่ะทีนี้ อันเนี้ยตัวสำคัญเลยซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของกิจกรรมที่สองด้วยและสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้และก็ผ่านไปได้ มันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออหลักสูตรของสพฐเลยทีเดียว นะครับคือการพิจารณาตัวเลขการสอบผ่านไม่ผ่าน นะครับอ่ะง่ายๆที่เรียนรู้จักเลยที่เรียนเคยทำนักเรียนอันนี้เลยก็คืออ่ะคะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบคะแนนนักเรียนสอบผ่านกี่คะแนนถึงผ่าน ห้า ใช่ไหมนักเรียนสอบคะแนนคือห้าผ่าน ถ้า นักเรียนได้สี่ล่ะ ผ่านไหม ได้สี่ผ่านไหมไม่ผ่านใช่ไหมครับถึงจะได้ห้า หกละผ่านไหมหกถึงผ่าน นะครับอันนี้ก็เหมือนกันคะแนนเต็มหนึ่งร้อย คะแนนเต็มหนึ่งร้อยถ้านักเรียนได้สี่สิบเก้าผ่านไหม สี่สิบเก้าผ่านไหม สี่สิบเก้าไม่ผ่านแต่เกิดนักเรียนได้ห้าสิบผ่านไหมผ่าน ง่ายง่ายเลยอย่างที่นักเรียนเข้าใจกันนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูอัลกอริทึมนะครับหรือขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับสามารถ วาดได้สามรูปแบบเนาะได้สามรูปแบบ ใช่ไหมครับคือเอ่อสามรูปแบบคือการวาดรูป การบอกเล่า แล้วก็การเขียนสัญลักษณ์ การวาดรูปการบอกเล่าการเขียนสัญลักษณ์นะครับอันนี้คือการวาดรูปก็คือ เรียกว่าเป็นรูปภาพมาเนาะนะครับอ่ะทีนี้การ บอกเล่าก็คือสิ่งนักเรียนที่จะพูดเป็นเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนว่าขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามทำไงหรืออันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เขียนมาเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามทำอย่างไรนี่คือการบอกเล่า นะครับส่วนนี้คือการเป็นรูปแบบของการใช้สัญลักษณ์เห็นไหมครับว่ามีสัญลักษณ์อยู่ในหน้าที่เก้าของหนังสือเรียน นะครับอ่ะ มาดู การประมวลผลนะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับคุณครูจะเน้นในส่วนตรงนี้นะเพราะออกข้อสอบในส่วนบังคับของสพทด้วยทีเดียวนะครับนักเรียนจะต้องทำการ input ข้อมูลก็คือพิมพ์ตัวเลขคะแนนเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเก็บข้อมูลเข้าไปในตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งสร้างหนูแรงตัวแปรนะนะครับตัวแปร x นะครับอ่ะทีนี้ อันนี้ก็คืออันนี้เหมือนกันนะ นะครับอันนี้คือ input นะ นะครับเสร็จแล้ว เลื่อนลงมาจะเป็นในรูปแบบของการสร้างเงื่อนไข นะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเงื่อนไขของนักเรียนตรงนี้ก็คืออะไรครับ ตอนคะแนนที่เรียนรับเข้ามาตัวแปร x เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบจริง ตรงตามผลเหตุผลเลยให้แสดงผลว่าสอบผ่าน อ่าให้แสดงผลว่าสอบผ่าน นะครับนี่คือประมวลผลนะยังไม่ได้แสดงผลนะ ให้เก็บว่าสอบผ่านนะนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึงห้าสิบคะแนนล่ะ ให้จะต้องแสดงผลคำว่าสอบไม่ผ่านนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วนักเรียนถึงจะแสดงผลทางหน้าจอนักเรียนดูสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ อ้าว เดี๋ยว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  สัญลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะ นี่สัญลักษณ์เป็นแบบอย่างนี้นะครับ จะเป็นโค้ง อย่างนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ นะครับ นี่คือการแสดงผลนะครับ แสดงผล อันนี้คือ output O U T P U T output แสดงผลแล้วนะ อันนี้คือการ process ประมวลผลนะครับ ยังไม่แสดงผลนะ อันนี้คือ input นะครับ I N P U T input นี้ก็คือการรับหน่วยเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เนื้อหาอันนี้น่าจะนักเรียนจะพอเข้าใจบ้างนะครับ เอ่อคุณครูย่อ อ่า นี่คือสาระการเรียนรู้ในส่วนของการออกแบบอัลกอริทึมนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันอยู่ส่วนของการเขียนโปรแกรมเดี๋ยวมาอีกคลิปหน้านะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูในส่วนของแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดกิจกรรมที่สองตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนออกแบบอัลกอริทึม อัลกอริทึม การประมวลผลการสอบโดยกำหนดโจทย์ดังนี้นะครับ หนึ่ง รับค่าคะแนนมาเก็บใน x สอง ถ้า x มากกว่า สี่สิบเก้า ให้สอบผ่าน และถ้า x น้อยกว่า ห้าสิบ ให้แสดงว่าสอบไม่ผ่าน แสดงผลการสอบ อ่ะ คราวนี้ โจทย์เขาบอกว่าอย่างนี้ นะ คุณครูถามว่าถ้ามากกว่า สี่สิบเก้า ก็คือ ห้าสิบ ป่ะครับ มากกว่า สี่สิบเก้า คือ ห้าสิบ ป่ะ ใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบ คุณครูขออนุญาตเขียนเป็นแบบนี้ได้ไหม x มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าสิบ ความหมายเดียวกันไหมครับตรงนี้ คุณครูถามว่าความหมายเดียวกันไหมครับ ถ้า x ตัวแปรที่เรารับเข้ามาเนี่ย มันมากกว่า ห้าสิบ ก็คือต้องมากกว่า สี่สิบเก้า ถูกปะ มันคือ ห้าสิบ ป่ะ อ่า หรือเท่ากับ ห้าสิบ อันนี้คือตัวแปรเดียวตัวเดียวกันไหมครับ ถ้ามากกว่า สี่สิบเก้า มันคือ ห้าสิบ ใช่ไหม อันเนี้ย อ่า ถ้าน้อยกว่า สี่สิบเก้า เอ้ย น้อยกว่า ห้าสิบ ก็สอบสอบแสดงผลว่าสอบไม่ผ่าน เหมือนกันไหมครับ ความหมายเดียวกันไหม เออ ความหมายเดียวกันนะครับ ความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้น การออกแบบอัลกอริทึมตัวนี้ ก็คือการวาดรูปโดยใช้สัญลักษณ์ คุณครูอยากให้เรียนใช้สัญลักษณ์ในหน้านี้นะครับ หน้า หน้าที่แล้วนะครับ เพราะนั้น กิจกรรมของหน้านี้ ในกิจกรรมที่สองนี้นะครับ พื้นที่พื้นที่ที่คุณครู เว้นไม่ให้ตรงนี้นะครับ อ่า เว้นไม่ให้ตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่คุณครูเว้นไม่ให้ตรงนี้นะครับ ถ้าเรียนวาดรูปอัลกอริทึมมานะครับ วาดรูปอัลกอริทึมมา ความหมายของมันเท่ากับตัวนี้ ข้อสอง ข้อสาม ความหมายมันตัวนี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับในหน้านี้ ใช่ไหม เหมือนไหมครับ ปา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 คุณครูลบ อ่ะ เหมือนไหมครับ ขยาย เหมือนไหม เหมือนเลย เพราะฉะนั้นในกิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนนั้นลอกอันนี้มา ลอกอันนี้นะ มาใส่ในหน้านี้ มาใส่ในหน้านี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการวาด อัลกอริทึมนะครับ ทีนี้มันก็จะง่ายไปอีก ให้นักเรียนนั้นพิจารณาด้วยว่าผลสอบคะแนนเต็มร้อยนะ คะแนนเต็มร้อยนะครับ อ่า คะแนนเต็มร้อยตรงนี้ ใช่ไหม เขาบอกคะแนนเต็มร้อยมา อ่า เขาไม่ได้บอกคะแนนเต็มร้อย เขาบอกว่าถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบนะครับ ให้เรียนพิจารณาแล้วขนาดถ้านักเรียนได้แปดสิบเก้าคะแนนเนี่ย นักเรียนสอบผ่านไหมนะครับ ตัว x เนี่ย นี่คือค่า x นะ เนี่ย ไอ้พวกนี้คือค่า x นะครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบต้องผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็คือต้องน้อยกว่าห้าสิบนะครับ อันนี้คือผ่าน อันนี้คือไม่ผ่าน อ่า แปดสิบเก้าผ่านไหมครับ มากกว่าห้าสิบไหม มากกว่าห้าสิบผ่าน หนึ่งร้อยอ่ะ โอ้ย แน่นอนอยู่แล้ว คะแนนเต็มอ่ะ เต็มร้อยมันก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับ ห้าสิบผ่านไหม ห้าสิบผ่านไหม เท่ากับห้าสิบเนี่ยผ่าน แล้วสี่สิบเก้าล่ะ ไม่ผ่านเนาะ เพราะมันน้อยกว่าห้าสิบนะครับ แล้วก็สี่สิบห้าล่ะ สี่สิบห้านี่ก็ไม่ผ่านนะครับ โอเค นะครับ ในส่วนของในตารางตัวนี้นะครับ อ่ะเลื่อนขึ้นไป เขาบอกว่านักเรียนมีแนวคิดปรับปรุงอัลกอริทึมการประเมินผลสอบอย่างไร อ่า แนวคิดในการปรับปรุงอัลกอริทึมในการประเมินผลสอบอย่างไรบ้างนะครับ ทางครูขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เอ่อ อย่างไรบ้างนะครับ แนวคิด ครูขอดูก่อนว่า เอ่อ แนวคิด มันอยู่ไหนอ่ะ จะได้บอกเฉลยได้เลยนะครับ เขาบอกว่าอ่ะการปรับปรุง อ่านักเรียนฟังนะแล้วก็จดตามนะครับ การปรับปรุงอัลกอริทึม ควรเขียนการทำงานหลักๆออกมาก่อน ควรเขียนการทำงานหลักๆออกมาก่อน สำหรับการทำงานย่อยๆ อาจแทรกเข้าไปในภายหลังได้ อีกรอบนะครับ การปรับปรุงอัลกอริทึม ควรเขียนการทำงานหลักๆออกมาก่อน สำหรับการทำงานย่อยๆ อาจแทรกเข้าไปในภายหลังได้ อ่ะ คุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการทำงานหลักมีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง input process C E S S S ตัวเดียวเวอร์ อ่ะ แล้วก็ output คือระบบการเข้าข้อมูล ระบบนำเข้า เข้าทางแป้นพิมพ์ใช่ไหมครับ เข้าทางแป้นพิมพ์เสร็จแล้วให้ ซี พี ยู ประมวลผล นี่คือการ input นำข้อมูลเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ เอาอะไรเข้าไปบ้าง มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับในการจะพิมพ์ข้อมูลเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เอาอะไรเข้าไปบ้าง เสร็จแล้วให้คอมพิวเตอร์นั้นประมวลผลอย่างไรบ้าง และให้คอมพิวเตอร์นั้นแสดงผลอะไรบ้างนะครับ ในส่วน สาม ส่วนนี้นี่คือการทำงานหลักๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนการที่จะมี process ย่อยๆ หรือการทำงานย่อยๆ ก็ค่อยแทรกเข้าไปทีหลังได้นะครับ โอเค สำหรับกิจกรรมที่สอง ตรงนี้น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในส่วนของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูนัทต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ